สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์นะครับก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดในแปลงที่ดินในวันนี้นะครับก็อยากจะขอบคุณทางพี่เจ้าของนะครับที่เปิดโอกาสให้เราได้มารีวิวโคกหนองนาในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโคกหนองนาที่ทำเสร็จสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับรวมไปถึงการจัดวางนะครับไม่ว่าจะเป็นการตอกบ่อบาดาลก็ดีนะครับหรือว่าธนาคารน้ำนะครับรวมไปถึง หน้าดินนะครับที่เอาขึ้นมาอยู่ทางด้านบนนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ในโครงการนะครับทางด้านหลังในวันนี้นะฮะก็กำลังปูนะครับในส่วนของหญ้านะครับซึ่งก็จะปูไปยันเนินทางด้านนู้นด้วยนะครับทางด้านขวามือของผมนะฮะในส่วนของวันนี้นะครับผมได้เดินทางมาที่ตำบลหนองไผ่นะครับอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับตั้งอยู่บนเนื้อที่หกไร่นะครับตรงนี้นะฮะยังมีพื้นที่สามารถที่จะชวนพี่ชวนน้องนะครับมาปลูกบ้านได้อีกเยอะเลยนะครับปลูกบ้านอยู่ได้เลยเพราะว่าในส่วนของน้ำประปาไฟฟ้ามาถึงแล้วนะครับรวมไปถึงในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับในราคาไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับหรือว่าถ้าจะเป็นราคารวมนี่ก็จะอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับผมว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากนะครับรวมไปถึงขอบรั้วนะครับที่ล้อมรั้วเอาไว้ทั้งหมดทั้งแปลงนะครับรวมไปถึงประตูรั้วนะฮะรวมไปถึงบ่อบาดาลก็ดีนะครับแล้วก็ยังอยู่ในโครงการที่จะมี แท้งน้ำขนาดใหญ่อีกสองอีกสองอันด้วยนะครับเอาละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับต้องบอกว่าที่ดินเป็นที่ดินหน้ากว้างนะฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูในส่วนของแนวขอบเขตที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวลงมาเดินดูในส่วนของบรรยากาศกันรอบๆครับ
ต่อจะพาเดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวน ไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชม ขอเพียงแค่ท่านบอกผม จะพาชมที่ดินดีๆ ติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดี ให้ท่านนี้จงไว้วางใจ บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัย หรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิต ที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานี สนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม
ท่านผู้ชมครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับหรือว่าโคกหนองนาของเราเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามีลักษณะเป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับจะเห็นได้ว่าลักษณะของรูปแปลงเนี่ยเป็นที่ดินที่สวยนะครับเป็นที่ดินติดทางสาธารณะเนี่ยต้องบอกด้วยกันทั้งหมดสองด้านนะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่นะฮะจะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้นะครับซึ่งบรรยากาศทางหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีในส่วนของทั้งน้ำประปาไฟฟ้าสายอินเทอร์เน็ตนะครับรวมไปถึงล้อมรั้วเอาไว้แล้วนะฮะในส่วนของรั้วเนี่ยต้องบอกว่าทำเอาไว้ได้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่ดีนะฮะรวมไปถึงประตูนะครับที่สามารถปิดเปิดนะฮะเป็นรางเลื่อนนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับวันที่ผมมาถ่ายเนี่ยก็กำลังที่ปูหญ้านะครับซึ่งก็จะเป็นสนามหญ้านะฮะก็ ต้องบอกว่าทางพี่เจ้าของเนี่ยนะครับได้ออกแบบในส่วนของโคกหนองนาเอาไว้ได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ตอนขุดเนี่ยนะครับเอาดินหน้าดินเนี่ยเอาไปกองไว้นะฮะแล้วก็เวลาที่ขุดเสร็จก็เอาหน้าดินกลับขึ้นมานะครับก็จะทำให้ ดินนั้นนะครับเป็นชั้นดินที่ดีนะครับเป็นหน้าดินที่สามารถที่จะปลูกในส่วนของพืชผักสวนครัวก็ทำได้นะครับหรือว่าจะเป็นไม้ยืนต้นก็ดีนะฮะ ก็ต้องบอกว่าติดทั้งสองด้านนะครับตรงนี้ก็จะมีลักษณะริ้วโค้งไปทางด้านทิศตะวันออกซึ่งจะมีอีกหนึ่งประตูนะครับตรงนั้นน่ะเผื่อว่าใครมีพี่น้องนะครับมาชวนกันอยู่ได้นะครับมาปลูก ตรงที่ผมยืนนะครับรวมไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะครับไปทางด้านใน ในโคกหนองนานะครับหรือว่าบริเวณที่เห็นที่ว่ามีรถจอดเนี่ยตรงนี้เราสามารถที่จะปลูกบ้านได้นะครับขวามือของท่านผู้ชมในตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีในส่วนของ ถังน้ำนะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในบริเวณแปลงที่ดินนะครับที่ตอกบ่อบาดาลเอาไว้แล้วนะฮะแล้วก็กำลัง ปูหญ้านะครับปูหญ้า เป็นหญ้านะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือของจอท่านผู้ชมนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้มาดูต้องบอกว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาทางเจ้าของเนี่ยก็จะปลูกในส่วนของหญ้าแฝกนะครับที่ทำการพักหน้าดินเอาไว้นะฮะรวมไปถึงเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ภาพมุมสูงในการประกอบการรีวิวนะฮะ ถ้าเราดูจากในจอนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าเรามีบ่อวงนะครับซึ่งตรงนี้เป็นในส่วนของธนาคารน้ำนะครับซึ่งทางเจ้าของเนี่ยนะเขาก็ได้เอาบ่อวงลงไปนะครับเพื่อเป็นธนาคารน้ำก็มีน้ำนะครับตามภาพประกอบในตอนนี้หรือว่าถ้าท่านผู้ชมซื้อไปแล้วนะครับ อ๋อในโครงการก็มีโซลาร์เซลล์นะเราสามารถที่จะดึงน้ำนะครับเพื่อที่จะเข้ามากระจายนะครับในบริเวณของโคกหนองนาของเราได้นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่อีกหนึ่งโซนนะครับที่วันนี้ได้เอารถมาจอดกันนะครับตรงนี้สามารถที่จะปลูกบ้านได้เลยนะฮะ ส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นต้องบอกว่าเป็นสระน้ำที่ถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโครงการโคกหนองนานะฮะ ก็จะมีน้ำนะครับแล้วก็ที่ผมได้สอบถามมาจากทางพี่เจ้าของนะครับเขาก็บอกว่าสระลูกนี้เห็นแบบนี้เป็นน้ำซับนะครับซึ่งก็จะมีในส่วนของน้ำซับน้ำที่สามารถที่จะดึงขึ้นมาทำการเกษตรได้ในตลอดนะฮะ การทำโคกหนองนานะครับหัวใจหลักปัจจัยหลักก็คงจะเป็นในเรื่องของน้ำนะครับก็ถือว่าพี่เขาได้เลือกทำเลที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้ำท่านะครับกับพื้นที่โซนนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เรามาดูในส่วนของแปลงที่ดินนะครับซึ่งจะสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เมตรไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะฮะ เราจะใช้ถนนหมายเลขสามสามสามเป็นหลักนะครับเลี้ยวลงเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้ถนนหมายเลขสามสามสามนะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับวิ่งออกมาจากตัวเมืองก็ถือว่าไม่ไกลนะครับมาประมาณ สิบกิโลนะครับก็จะถึงเข้ามาอีกประมาณห้าโลนะฮะ เนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับที่ผมบอกว่าเดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของผมใช้คำว่าโซนที่สองแล้วกันนะฮะ เผื่อว่าตรงเนี้ยเป็นบ้านพี่ตรงนู้นเป็นบ้านน้องนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านน้องหมาน้องแมวก็ได้นะครับใครที่กำลังมองหาที่ดินในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ทำเอาไว้ได้ต้องชมนะครับต้องบอกว่าต้องชมในส่วนของโครงการที่เขาไม่ว่าจะเป็นการขุดสระก็ดีนะครับหรือว่าการยกล่องก็ได้นะฮะทำเอาไว้ได้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยมาก นะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้ ต้องบอกว่าในแปลงที่ดินนะครับมีธนาคารน้ำเนี่ยด้วยกันทั้งหมดสองลูกนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบ่อนะฮะที่มีในส่วนของธนาคารน้ำในแปลงที่ดินมีหนึ่งบ่อบาดาลนะครับแล้วก็มีด้วยกันสองธนาคารน้ำไปครับเดี๋ยวเราเดินดูกันไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นแนวทางด้านของทิศเหนือนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะล้อมรั้วเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นในทางด้านของผมตีซะว่าท้ายแปลงที่ดินนะครับอยู่ทางด้านของทิศเหนือซึ่งตลอดแนวความยาวเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตรนะครับก็จะมีในส่วนของลวดหนามนะครับ ล้อมรั้วเอาไว้นะฮะทั้งแปลงที่ดินแล้วนะครับก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมนั้นนะครับมีโอกาสได้เดินทางมาผมคิดว่า ต้องชอบนะครับอย่างที่ผมมาในวันนี้ก็ต้องบอกว่าผมชอบเลยล่ะนะในส่วนในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับซึ่งเราสามารถที่จะมาพัฒนานะครับไม่ว่าจะมาปลูกบ้านก็ได้นะครับหรือว่าจะมาปลูกไม้ยืนต้นก็ดีนะฮะแต่ถ้าผมแนะนำนะครับลงไม้ยืนต้นเอาไว้บางส่วนบางโซนนะพูดถึงเอาไว้ร่มไว้อาศัยร่มก็ถือว่า เป็นที่ที่ดีนะครับแล้วก็ยิ่งในส่วนของ แปลงที่ดินนะครับได้มีในส่วนของหน้าดินนะฮะเราสามารถที่จะปลูกได้เลยนะครับในส่วนของตากล้องนะครับก็ต้องเตือนกันสักนิดนึงเดินระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเดินบนขอบคันนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับที่ผมคุยกับทางพี่เจ้าของเนี่ยนะครับถึงบอกขายก็จริงนะครับแต่ยังอยู่ในส่วนของการทำนะฮะก็จะมีในส่วนของปูหญ้าก็ดีนะครับหรือว่าจะเป็น ปูหญ้านะครับรวมไปถึงที่กำลังจะลงในส่วนของหญ้าแฝกนะครับเพื่อที่รักษาหน้าดินนะครับที่ไม่ให้ดินมันเนี่ยสไลด์ลงมานะฮะ เราจะห่างจากห้างโลตัสนะครับห้างโลตัสอำเภอหนองฉางเนี่ยอยู่ที่สิบกิโลเมตรนะครับหรือว่าจะเป็น ถ้าท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาดูโคกหนองนาของผมในวันนี้นะครับก็ใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเศษๆระยะทางนะครับจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบกิโลเดี๋ยวผมจะขึ้นไปทางด้านบนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามต่อกันในส่วนของโซนที่สองนะครับที่ผมบอกว่า สามารถปลูกบ้านได้อีกหนึ่ง ท่านผู้ชมครับจาก ประตูแรกนะครับผมใช้คำว่าประตูที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ทางด้านทางเข้าที่อยู่ทางด้านประตูที่สองนะครับซึ่งทางด้านนี้ก็จะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมชมภาพมุมสูงนะครับหรือว่าแนวขอบเขตของเรามาแล้วนะฮะก็จะไม่งงนะครับแต่ถ้างงโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาเพื่อขอภาพมุมสูงก็ยินดีนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูในส่วนของการล้อมรั้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับก็ล้อมรั้ว เอาไว้ทั้งหมดทั้งแปลงนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะพาท่านผู้ชมเข้าไป บริเวณเนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าบริเวณถนนก่อนเอาถนน นะครับให้เห็นถนนนะครับกับแปลงพื้นที่ว่าไม่ต่ำจากถนนนะครับ เนี่ยนะฮะให้ท่านผู้ชมค่อยดูแล้วค่อยๆไล่กล้องมานะครับให้เห็นระดับนะครับเวลาผมอยากจะรีวิวให้ละเอียดมากที่สุดนะครับเพื่อผมเข้าใจนะเวลาที่ท่านผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพเนี่ยก็สองร้อยกว่ากิโลนะครับอยากให้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับเวลาที่ดูเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตัดสินใจได้นะครับว่าเออเรามันเหมาะกับเราไหมเราจะเดินทางไปตั้งสองร้อยกว่ากิโลนะฮะ อ่ะครับเรามาดูในส่วนของพื้นที่นะครับตรงนี้ก็สระนะครับที่ผมได้พูดคุยกับทางพี่เจ้าของนะครับก็เขาบอกว่า สระละลูกใหญ่ลูกนี้นะครับมีความลึกอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ แล้วก็ คลองที่ล้อมรอบเนี่ยประมาณสามเมตรนะฮะความลึกซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมรู้สึก ดีใจนะครับที่มี พี่ทางเจ้าของนะครับติดต่อผมเข้ามารีวิวนะครับซึ่งในตอนนี้ช่องต่อศักดิ์พาเดินพาชมของพวกเรานี่ก็รับรีวิวขายที่ดินแล้วนะครับก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่บนขอบคันนะครับบริเวณที่สามารถปลูกบ้านได้นะครับเป็นหลังที่สองนะฮะหรือว่าปลูกบ้านน้องนะครับใช้คำว่าเป็นที่บ้านน้องตรงนู้นเป็นบ้านพี่นะครับ เรียบร้อยมากนะครับต้องบอกว่าผมขออนุญาตชมเชยผมไม่ได้พูดคำว่ามีแต่ข้อดีนะครับไอในส่วนของข้อเสียผมก็กำลังมองหาแต่ผมยังหาไม่เจอนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นการรีวิวกันแบบสดๆไม่มีสคริปต์นะฮะก็บรรยายตามภาพนะครับซึ่งในตอนนี้ผมให้ท่านผู้ชม ได้เห็นนะครับในส่วนของทางด้านของทิศเหนือเช่นกันนะครับที่ มีลักษณะเป็น เป็น คลองไส้ไก่นะครับที่สามารถจะกระจายน้ำนะครับไปในพื้นที่นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือว่าต้องการแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่จะเดินทางมานะครับก็อยากจะให้นัดหมายล่วงหน้ากันสักหนึ่งวันนะครับเพื่อที่เราจะได้ หยุดนะครับในการรีวิวก็ดีนะครับหรือว่าธุระเราจะได้อยู่รอเจอท่านผู้ชมแล้วก็ให้ข้อมูลกับท่านผู้ชมได้อย่างเต็มที่นะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมเวลามานะครับก็อยากจะทำหน้าที่นะครับในการพาท่านผู้ชมเข้ามาเยี่ยมชมในที่ดินในของทุกๆแปลงนะครับในส่วนของวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ